สำหรับในคลิปนี้เราจะมาสรุปกับตัวโคบี้ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะ ในคลิปนี้หลักๆคือจะคุยแค่โคบี้นะ ย้ำแค่โคบี้เป็นหลักอย่างอื่นจะไม่ยุ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าในส่วนของโคบี้อ่ะหลักๆมันเป็นตัวละครสายหมัดที่วิ่งเร็วอ่าเป็นสายหมัดวิ่งเร็วนะครับ มีเด้งเลือดมีเอ่อเป็น meta สายหมัดโดยแท้จริงอะครับ ก็คือถ้าเล่นคู่กันเลยอะนะกราฟคู่โคบี้ครับ คู่นี้คือสุดไม่รู้จะพูดยังไงละ เนื่องจากว่าสายอ่าปัจจุบันเนี่ยสายวิ่งไม่ได้เกิดตรงๆนะตอบแบบไม่ได้ มีอคติอะไรนะ สายวิ่งไม่ได้เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาสรุปสำหรับตัวโคบี้ดีกว่าว่ามันดียังไงบ้างนั่นเองนะ โดยหลักของโคบี้เน้น skill หนึ่งเป็นหลักนะครับในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยมันจะโจมตีไม่สน def เนาะแล้วก็ลด cooldown ด้วยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถ้าหากพันธมิตรโดนฆ่าไปนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเด้งเลือดแล้วก็เพิ่ม def ไอ้ส่วนของลดไอ้ skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมยังติงไว้อยู่ว่ามันลดตอนที่เพื่อนตายหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มั่นใจนะ หรือลดตอนที่ฆ่าได้ อันนี้ยังงงๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอ่านอีกทีก็น่าจะ get มากกว่านี้นะครับ ในส่วนของเมื่อ เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้พวกแบบสถานะต่างๆเป็นศูนย์เลย คล้ายๆตัวละครเอ่อในส่วนของ S Hawk คล้ายๆกัน คล้ายๆ เนื่องจากปัจจุบันสายหมัดจะเป็นแบบนี้แทบทั้งหมดเลยครับ กันสถานะเมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น patch ต่อไปถ้าเราจะเล่นเนี่ยก็เป็นในส่วนของแบบ one one shot ตายอะไรเงี้ย คือพวกสถานะคือจบหมดอะเพราะว่าเลือดมันต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไง มันเลยเล่นไม่ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของโคบี้ข้อดีอีกอย่างนะฮะ เมื่อเมื่อนะครับ อ่าไอพวกศัตรูอย่างเช่นแชงค์ครับ เลือดเหลือหนึ่งมันไม่ตายอะครับ ไม่นับตายเลย อันนี้คือ trait ตัวละครนะครับ มันเลยเป็นข้อดีของมันไง แล้วก็ในตอนที่ใช้ท่าที่หนึ่งอยู่จะทำให้เอ่อเด้งเลือด เจ็ดพันห้าร้อย คล้ายๆกราฟ อ่ะ มองว่าเป็นกราฟแล้วกัน skill สองอ่ะ อันนี้คือ skill หนึ่งสลับกันแค่นั้นนะครับ แล้วก็ได้เลือดเด้ง แล้วก็ไม่โดน knockback ไม่โดนโซนเซ ไม่โดนอะไรเลยครับ คือตอนที่ใช้คือแม่ง warp อะ warp เหมือนเหมือนแชงเขียวอะ warp ปุ๊บต่อยจบปึ้ง เป็นประมาณนั้นและแรงด้วยนะครับ จากที่ดูเหมือนกับว่ามันมีในส่วนของเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แต่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังงงอยู่ว่ามันนับยังไงนั่นเองนะครับ ถ้าอย่างตัวละครอย่างไซตามะไรราชาวันพันแมนอ่ะ เออ อันนั้นอ่ะนับจากการโจมตี ก็คือโจมตีก็ขึ้นทีละสาม สาม สาม สามเรื่อยๆจนกว่าจะครบใช่ป่ะ แต่ว่าไอตัวละครโคบี้เนี่ยเมื่อกี้จากที่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้บอกนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าปัจจัยของมันเพิ่มจากอะไร จากการใช้ skill หรือเปล่า หรือการโจมตีด้วย skill ด้วย อันนี้ยังไม่รู้นะ รอพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็นะฮะในส่วนของหลังได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเด้งเลือดคืนด้วย อ่า เอ้ยไม่ จะลดความเสียหายลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น อ่า สมมุตินะ ตัวละครเลือดสัก สองหมื่นห้าพัน เนาะ โดนคามุสลิปาดปึ้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน มันจะลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย อ่า อันนี้ก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น trait ของตัวละครพวกแนว ไอ้พวกโรเจอร์ อี เอ็กซ์ อ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ดังนั้นมันก็เลยเล่นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนี้ถ้าให้สรุปเลยเนี่ย มัน มัน <laughs> คือถ้ามีกราฟอยู่แล้วอะผมก็มองว่าไม่ต้องสุ่มก็ได้สำหรับผมนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบมาแล้วพลิก meta ขนาดนั้น เนื่องจากกราฟทำไมเล่นได้ มันมีชิวครับ แต่ถ้ากราฟไม่มีชิวอะผมบอกเลยนะโรเจอร์เขียวก็ฆ่าได้แชงก็ฆ่าได้ ทุกตัวฆ่าได้หมดครับ แต่บังเอิญว่ามีชิวไง ผมเลยมองว่าอืมมันโอเค แต่ไอโคบี้เนี่ยไม่มี จากที่ดูไม่มีเลยนะครับ แค่แรงอย่างเดียว อ่า แล้วก็มีในส่วนของเพิ่ม def บ้าง เด้งเลือดบ้าง เมื่อโดนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปครับ แต่จากที่ดูก็ เล่นกราฟเถอะ ถ้าให้ผมพูดนะนะ ยังไงกราฟก็เก่งกว่า เพราะเนื่องจากว่าสายวิ่งหรืออะไร คือคือมันแยกกันนะครับ ไอ้กราฟเนี่ยมันออกแบบมาสำหรับ มันไม่ได้แคร์ว่าอีกฝ่ายจะเป็นสีอะไร มันจะเป็นยังไงอะครับ เออเลือดเหลือหนึ่งคือแบบลุกมาตีชิวมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไง แต่อย่างโคบี้อะมันมันมันไม่ใช่อ่ะ เออสำหรับผมนะมันมันยังไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะ กราฟสุดกว่า ผมก็เลยอยากจะสรุปกันตรงนี้เลยว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าไม่ใช่ตัวอวยนะ ข้ามได้ข้ามเถอะ ตัวมันไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วก็ในส่วนของ trait และ tag เนี่ย จากที่ดูก็ไม่มีเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของเอ่อไอ้นี่ ปึ๊บเหรียญไปในส่วนของเหรียญมันจะคล้ายๆเฮเมโปเหมือนกันเลย เพราะมันหน่วยเดียวกัน ก็มีแค่สาม tag แค่นี้ อ่าแต่ว่าจะมี tag อื่นอีกไหมเนี่ย อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับ ไม่รู้เลย แต่ถามว่าเหรียญมันดีไหมดีไม่ดีไม่เกี่ยวสาม tag ไม่มีอะไรต้องพูดเนาะก็เล่นได้แค่ main แต่ main ผมมองว่าก็ได้แค่ช่วงนี้แหละ แล้วมันก็ไม่สุดเท่าในส่วนของ เอ่อกราฟด้วยยังไงกราฟก็ดีกว่า เห็นเห็นเลยนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้นั่นแหละ ให้ผมสรุปเลยนะ มันก็เหมือนช่วงลูฟี่นิกะมาแล้วเอาซันจิเข้ามานะครับซันจิไม่ไม่ได้มาฆ่านิกะนะ เอามาเสริม แนวเดียวกัน และในท้ายที่สุดซันจิก็เล่นไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้กราฟเก่งโคบี้เอามาเสริมกราฟ ในท้ายที่สุดเดี๋ยวโคบี้ก็เล่นไม่ได้ แต่กราฟมันก็จะยังอยู่ แต่อยู่นานไหมเนี่ย รอลุ้นตัว B แล้วล่ะ แต่น่าจะการันตีเรียบร้อยว่าเป็นคุซันนั่นเองนะครับ